สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ คลิปนี้หนูขอ ห้าสิบสี่ ไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิป ต่อไปค่ะ แพรรี่ ไพรวัลย์ จัดเต็มคอมเมนต์ แซ่บปมหมอดูขโมยดวง เรียกเสียงฮาจากแฟนคลับอีกครั้ง เมื่อแพรรี่ ไพรวัลย์โผล่ออกมาโพสต์ความเห็นเกี่ยวกับประเด็นร้อนหมอดูขโมยดวง ที่กำลังเป็นกระแสในขณะนี้ โดยโพสต์ว่า นั่นคือหุ่นพยนต์หรือคุกกี้รันคะ และ ขโมยดวงไม่กลัวค่ะ กลัวโดนขโมยเงินทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น หลายคนเข้ามาแสดงความเห็นชื่นชมในมุมมองสุดเฉียบของแพรรี่ อาทิ วิธีแก้ดวงตกคือไม่ต้องไปดูดวง และกลัวขโมยเงินถูกใจมาก บ้างก็แซวว่า ฮ่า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 คิดเหมือนกันเลยค่ะ เรียกได้ว่าทั้งฮา ทั้งโดนใจแฟนๆเต็มๆ